ปี 2025 นี่ต้องบอกว่าเป็นปีทองของทองคำจริง ๆ เลยนะครับ แต่คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วปี 2026 ล่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย ทองคำจะยังคงเปล่งประกายต่อไป หรือว่าจะถึงเวลาปรับฐานซะแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์จากสภาทองคำโลกเพื่อหาคำตอบกันครับ เริ่มต้นกันด้วยตัวเลขที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ บวก 60%ใช่แล้วครับ นี่คือผลตอบแทนรวมที่ทองคำทำได้ในปี 2025 โอ้โห ตัวเลขนี้มันตอกย้ำชัดๆเลยนะครับว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับนักลงทุนทองคำจริง ๆ แล้วพอลองเอาผลตอบแทนมหาศาลขนาดนี้ไปเทียบกับสินทรัพย์หลักอื่น ๆ ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นสหรัฐถือพันธบัตรโลก ภาพมันชัดเลยครับว่าทองคำไม่ได้แค่ทำผลงานได้ดีเฉยๆนะ แต่คือโดดเด่นขึ้นมายืนหนึ่งบนโพเดียมเลย เหมือนเป็นผู้ชนะในปี 2025 อย่างแท้จริง โอเค ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นพลังขับเคลื่อนให้ราคาทองคำพุ่งทะยานขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมาไขความลับเบื้องหลังการแรลลี่ครั้งประวัติศาสตร์นี้กัน ความพิเศษของปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ คือราคาทองคำมาจากส่วนผสมที่แบบโหลงตัวมากๆของ 4 พลังหลักเลยในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมากด้วยนะ ก็คือ 1. ความเสี่ยงและความไม่แน่นอน 2. ต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ลดลง 3. โมเมนตัมเชิงบวก และสุดท้ายคือการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ แต่ในบรรดา 4 ปัจจัยนี้เนี่ยมี 2 ตัวที่เรียกว่าเป็นพระเอกเลยครับ 1 คือความเสี่ยงที่มันเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลก แปลว่าสถานการณ์มันดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ 2. ก็คือต้นทุนในการถือทองคำที่มันถูกลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะเงินดอลลาร์อ่อนค่า ดอกเบี้ยก็ต่ำลง พูดง่ายๆก็คือ ในขณะที่โลกภายนอกดูวุ่นวายขึ้น การมีทองคำไว้ในมือก็ดูน่าสนใจขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ในครั้งนี้ครับ หลังจากปีที่มันพีคมากๆ เป็นประวัติการณ์แล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในปี 2026 ก่อนอื่นต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยราคาทองคำในปัจจุบันมันได้สะท้อนความคาดหวังของตลาด หรือที่เขาเรียกว่า macro consensus ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์กัน ราคาก็อาจจะนิ่ง ๆ ไม่ไปไหน แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ประวัติศาสตร์บอกเราเสมอว่าตลาดน่ะคาดการณ์ผิดอยู่เรื่อย ๆ เลย ด้วยเหตุนี้เองครับสภาทองคำโลกเลยได้ลองวาดภาพอนาคตที่เป็นไปได้ออกมา 3 สถานการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เหมือนเป็นทางแยกที่จะกำหนดทิศทางของราคาทองคำในปีหน้านี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มที่สถานการณ์แรกกันเลยที่เขาเรียกว่า a shallow slip หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือการชะลอตัวแบบเบาๆ ซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นบวกต่อทองคำในระดับกลางๆครับ ภาพของสถานการณ์นี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือพอเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มแผ่วลง โมเมนตัมมันช้าลงใช่ไหมครับ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะส่งผลโดยตรงเลยทำให้นักลงทุนเริ่มกลัวความเสี่ยงกันมากขึ้น แล้วก็เริ่มมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงในพอร์ตของตัวเองกันแล้ว และภายใต้สภาวะแบบนี้แหละครับ ที่ทองคำมันจะได้รับประโยชน์เต็มๆเลย โดยคาดว่าน่าจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกได้ถึง 5%ถึง 15%เลยนะ ซึ่งถึงแม้จะไม่เท่าปี 2025 ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องบอกว่ายังเป็นผลตอบแทนที่น่าพอใจมากๆเลยครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ที่ 2 ครับ อันนี้ชื่ออาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะ The Doom Loop หรือวงจรอุบาท แต่แม้ชื่อจะน่ากลัวนะครับ สถานการณ์นี้กลับเป็นผลดีอย่างมากต่อราคาทองคำเลย เพราะมันหมายถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่มันรุนแรงกว่าที่คาดการณ์กันไว้เยอะเลยครับ ภาพของสถานการณ์นี้ก็คือเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงแบบหนักๆเลย ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ก็พุ่งสูงขึ้นไปอีก แบบนี้เฟดก็ไม่มีทางเลือกครับ ต้องลดดอกเบี้ยแบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า flight to safety หรือการที่นักลงทุนทั่วโลกแห่กันเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยกันอย่างชัดเจนเลยครับ และนี่แหละครับคือบทบาทที่แท้จริงของทองคำในฐานะสินทรัพย์หลบภัยของจริง ในภาวะที่ทุกคนต่างหนีตายจากความเสี่ยง ทองคำจะกลายเป็นที่หลบภัยที่แข็งแกร่งที่สุด และมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งทะยานได้ถึง 15%ไปจนถึง 30%เลยทีเดียว โอ้โห เอาละครับ เรามาดูสถานการณ์สุดท้ายกันบ้าง ซึ่งเป็นสถานการณ์เดียวเลยนะที่เป็นลบต่อทองคำนั่นก็คือ reflation return หรือการกลับมาของภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตควบคู่ไปกับเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นครับ ลองนึกภาพตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นะครับ อยู่ดีๆ เศรษฐกิจกลับมาร้อนแรงเกินคาด เงินเฟ้อเริ่มกลับมาอีกรอบ แบบนี้เฟดก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากจะต้องคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูง หรืออาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มด้วยซ้ำพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ บรรยากาศการลงทุนก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ นักลงทุนจะกลับมากล้าเสี่ยงมากขึ้น หรือที่เราเรียกว่าสภาวะ risk on นั่นเอง และในสภาวะที่ตลาดเปิดรับความเสี่ยงแบบสุดๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย จะถูกลดความน่าสนใจลงไปเยอะเลย และอาจจะต้องเจอกับการปรับฐานครั้งใหญ่ โดยมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงได้ตั้งแต่ 5%ไปจนถึง 20%เลยครับ เอาล่ะ นอกจาก 3 สถานการณ์หลักที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ ยังมีอีก 2 ปัจจัยสำคัญที่อยู่นอกแบบจำลองเลย แต่สามารถส่งผลกระทบต่อตลาดได้อย่างมหาศาล ซึ่งเราจะเรียกว่าตัวแปรนอกเหนือความคาดหมาย หรือ Wild Cards ครับ ตัวแปรแรกเลยก็คือความต้องการทองคำจากธนาคารกลางทั่วโลกครับ โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ ที่เขาต้องการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็กระจายความเสี่ยงของทุนสำรอง การที่ธนาคารกลางเหล่านี้ยังคงเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็เป็นเหมือนแรงหนุนพื้นฐาน ที่คอยพยุงราคาทองคำเอาไว้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ ส่วนตัวแปรที่ 2 อันนี้น่าสนใจมากๆ มาจากฝั่งอุปทานครับ โดยเฉพาะในอินเดีย ที่คนเขานิยมนำทองคำไปจำนำเพื่อกู้เงิน แทนที่จะขายทิ้ง นั่นทำให้ทองคำได้ไม่ได้ถูกปล่อยเข้าสู่ตลาดมากเท่าที่ควร แต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเศรษฐกิจมันแย่ลงมากๆ จนคนไม่มีเงินไปไถ่ถอนล่ะ ทองคำเหล่านั้นก็อาจจะถูกเทขายออกมาพร้อม ๆ กัน ซึ่งจะกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อราคาทองคำได้เลย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ข้อสรุปสำคัญจากรายงานของสภาทองคำโลกก็คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องช็อกๆและเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ย ความสามารถของทองคำในการช่วยกระจายความเสี่ยง ก็ยังคงมีความสำคัญไม่ต่างจากที่เคยเป็นมา หรืออาจจะสำคัญกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ และนี่ก็คือคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันครับ ว่าเมื่อหนทางข้างหน้ามันยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ แล้วเสถียรภาพควรจะมีบทบาทอย่างไรในพอร์ตการลงทุนของเรา